สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยๆ พร้อมใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ทรงสวยเลยครับกับ Honda Civic Dimension หนึ่งจุดเจ็ด Auto ปี สองพันสอง นะครับ เป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนุ่มแน่นเงียบครับ ตัวนี้สภาพดีครับ เอาไปใช้งานนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ โทรได้เลยนะครับไลน์อยู่นี่เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ รถอยู่ที่สามพรานนครปฐมนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลด สมาชิกบ้านไกลก็มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลย รถสวยมีทรงนะครับ จัดทรงไว้งามๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบรถที่มีทรงหน่อยนะครับ ลองชมภายในนะครับ กว้างขวางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ นี่นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ รถสวยสภาพดีเปิดให้ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ เราเช็คและคัดรถมาเรียบร้อย ท่านรอไปลองขับดูก็จะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับสำหรับ Civic Dimension หรือ Civic ก็เป็นที่รู้กันครับ อะไหล่เยอะมากๆนะครับ รุ่นนี้เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Civic หรือ Dimension หรือจะพิมพ์ว่าทุกเรื่อง Dimension ก็ได้นะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของคลับต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Civic นะครับ ขึ้น ไปเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่นครปฐมนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ตัวนี้ก็จะทรงลงล้อมาแล้วนะครับ สตั๊ดคู่หน้านะครับ นุ่มเงียบ นี่เลยครับ ทรงมีนะครับ ขึ้นอยู่กับที่ชอบและความพร้อมนะครับ ก็ลองใช้งานกันดูได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ เราเช็คและคัดสภาพในเบื้องต้นมาให้เรียบร้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจแล้วครับ รถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อนะครับ ถ้าท่านชอบถูกใจโทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ บริการจะส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านเลยครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยสภาพดี ลองชมดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาหาข้อมูลในแฟนเพจแฟนคลับของ Dimension Club Civic Club อะไรประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับ ดูแลมาดีนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแต่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองชมโทรเจรจานะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ มีจอมาพร้อมแล้วครับ ต้องบอกเลยว่า Civic ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ราคากับสภาพถือว่าคู่คี่สูสีกันเลยนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คมาแล้วทุกระบบ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ สภาพพร้อม